สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับอยู่กับ game Grow a Garden อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับผม Jalapeno seed นะครับเป็น seed ใน Gourmet Seed Pack นะครับที่หมดไปแล้วนะตอนนี้ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมใครที่มีก็โชคดีไปนะฮะทุกคนผมก็ได้มี ห้า เม็ดนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยดีกว่านะครับผมพยายามจะไล่เออ seed เก่าๆที่ทำไม่เสร็จเนี่ยให้หมดภายในวันนี้นะครับผมก็คือจะวันนี้จะลงคลิปรัวๆเลยนะฮะโอเคมาดูกันเลยปุ๊บ นี่ seed นะครับผมอันนี้เป็นระดับ rare นะครับเราปลูกสักสามต้นแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ใช้น้ำ water can นะฮะ watering can watering can โอเค let's get it แล้วก็รดไปปุ๊บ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 อ่าเฮ้ยโตไวมากเลยครับทุกคนดูสิเป็นต้นที่โตไวมากเลยนะครับอ่า Jalapeno นี่เป็นพริกเป็นพริกเหมือนพริกแอฟริกาหรืออะไรพวกนี้มั้งพริกแบบ พริกพวกที่แบบว่าพวกคนแบบ แถบอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่คนของคนไทยอ่ะแบบกินกันเยอะมากนะทุกคน Jalapeno แล้วเป็นพริกอีกแบบหนึ่งนะฮะโอเคนี่โตแล้วครับผมโตไวมากครับต้นนี้ผมชอบเลยโตไวมากๆนะฮะ ต่อไปรอแค่ผลออกนะว่าผลจะราคาเท่าไหร่นะครับ เป็นต้นระดับ rare นะถือว่าโอเคเลยนะครับต้นระดับ rare อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนว่า seed Gourmet Seed Pack ผมหมดหรือยังนะฮะ Gourmet Seed Pack อันนี้ไงผมยังเหลืออีกยี่สิบเก้า seed pack นะเยอะมากเลยนะครับ นี่มันก็มีพวก honey glaze อะไร sugar glaze อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามารอโตกัน รดน้ำเพิ่ม ปึ๊บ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 รดน้ำก็ช่วยทำให้โตไวขึ้นหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นแค่ที่ต้นผลไม่เกี่ยวหรือเปล่านะครับ Speed up ground นี่ไง น่าจะทำให้โตตั้งแต่ผลยันต้นเลยมั้งนะฮะ รดไปนะครับ ส่วนนี้ onion นะที่ผมเก็บไว้ นี่ฝนตกแล้วนะฮะฝนตกดีเลยช่วยให้ให้โตไวขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน reserve ดีกว่าอาจจะ bug นะทำให้ได้เพิ่มผลแบบเลยไม่ติดนะทุกคน นี่ทุกคนผมผม reserve ใช่ไหมครับตอนนี้ Jalapeno เริ่มโตขึ้นมาแล้วครับทุกคนนี่ เราลดเพิ่มเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหวังว่ามันจะโตขึ้นนะ เป็นไงบ้าง นี่เริ่มโตแล้วครับเอามาอีกหน่อยหนึ่งแล้วจึงๆแล้วนะตอนนี้ ลดไปอีกลดไปอีก เอาให้มันโตเต็มที่นะเราจะได้ดูราคาว่าเท่าไหร่นะเฮ้ยมันเล็กจังวะ <laughs> มันดูเล็กจุจิจุจิดีนะทุกคน อ่าเพิ่มไปเพิ่มไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ Jalapeno นะครับผมพริกพริกแอฟริกันหรือเปล่านะ เออน่าจะแอฟริกันนะทุกคนอ่านี่ไงมาแล้วครับผมเรามาใช้เป็นแว่นขยายดูกันนะฮะ glass โอเค muffin glass นะครับ ดูราคากันปุ๊บราคา สองหมื่นเจ็ดพัน ครับโอเคครับถือว่าดีเลยนะเล็กแค่นี้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน คือโหดเลยนะราคาถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนประมาณนี้สำหรับ Jalapeno ทุกคนก็ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับ